นะครับ วันนี้จะมา เล่นเกม Grand Theft Auto ให้ดูนะครับ ก็ จะมาเล่นให้ดูนะครับ
เอานะฮะช่วงรายการเล่นอุ้ยทำไมมืดจัง อุ้ยการวิ่งนะวิ่งไปเอารถนะหรือจะไม่เอาครับชอบหมัดครับ อ๋อเอาเอาหมัดเลยนะฮะ เดิมเดิม วิ่งมาแล้วครับจังหวะนี้เอา เอาโถวิ่งอะไรเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งเจอคนแล้วฮะ เจอคนอุ้ยชน ต่อยต่อยกะหรี่ครับต่อยกะหรี่กะหรี่ต่อยกะหรี่ ต่อยกะหรี่ ต่อยกะหรี่เอากะหรี่มีปืนต่อยกะหรี่กะหรี่มีปืนเอากระทืบกระทืบไปโดนกระทืบกระทืบกะหรี่ต่อยกะหรี่ไม่โดนเนี่ย ไอ้นะโก้โก้ ตอนนี้อาจจะมืดหน่อยนะฮะหรือคนละคนภาคนี้คนละคนกับกับที่ภาคมาตลอดนะฮะ เอ้าวิ่งอะไรเนี่ยจังหวะนี้ฮะช่วงหลังการหาเรื่องคนครับ ไม่เอาครับตำรวจอยู่ครับจะไปต่อยอากาศทำไมฮะ เดี๋ยวหาขึ้นรถก่อนนะฮะ หารถก่อนนะฮะรถรถอยู่ไหนครับรถ อ๋อรถอยู่นี่ครับขึ้นรถเลยครับขึ้นดีครับขึ้นรถครับ ประตูแล้วครับ ออกไปไปไกลๆ ประตูเอาเฮ้ยเอาโดนต่อยเลยครับลีลา โดนต่อยเลยครับเอาต่อยเอาใช้เอา ตี ต่อยต่อตี ตี เอามันอยู่นี่จะตีใครเรา เฮ้ยมันยิงกู เอ้ยตี ตีอะไรใครยิงกูวะ เอาตีอะไร ยิงแม่งเลย
That's going in my retirement
ตอนนี้ตำรวจกำลังจะมาจับผมแล้วนะ อ๋อนึกว่ามีตำรวจฮะตอนนี้ขึ้นรถนะเดี๋ยวจะเอากะหรี่ขึ้นรถนะ ตรงนี้เอากดขึ้นเอาไม่ขึ้นนะครับขึ้นรถดีครับ เปิดประตูเลยครับ ออกไปครับนี่รถผมครับออกไปครับ โอ้ยมันตามเอารถครับมันตามเอารถครับขับหนีครับ ตอนนี้หาขาสาวนะเอ้ยเจอแล้วครับเจอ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 หยุดครับหยุดครับ
ดักหน้าเลย
โอ้เล่นในโทรศัพท์มัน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  โอ้
รอรอ มันกำลังเดินมา
เดี๋ยวมันจะขึ้นรถเรานะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
รอก่อนรอก่อน มาขอขึ้นมา
I'm black vinyl soul, rock and roll coming like a rhino. Tables turn, suckers burn to learn. They can't disable the power of my label.
โอเค
Hey, you. Who I am. Yeah, why not?
อ่าขึ้นแล้วนะฮะ
ไปที่พุ่มไม้ไหม
เลยครับเราจะพากะหรี่ไปยัดตูดกันนะแล้วพวก ทุกท่านจะได้ยินเสียงนะเอ้าขับรถอย่างนี้เดี๋ยวรถก็ระเบิดหรอกจังหวะนี้ไอ้ตีมา จังหวะนี้ครับจังหวะนี้เข้าพุ่งป่าเลยครับเบรกเบรกนิดนึง จังหวะนี้ครับเข้าพุ่งป่าเลยครับ จะไปกดยิงปืนทำไมล่ะครับ จังหวะนี้ครับแล้วก็กดเลยครับมันไม่มีเสียงครับอย่างที่ผมบอกนะมันจะเอาติดนะ เอาเอาติดแค่นี้ครับโอ้โหไม่เอาแล้วครับขับรถเล่นต่อเดี๋ยว
เอาแค่นี้
ไม่อะไรของมึงเอ้า
นะ
วิดีโออยู่ เนี่ย เลิกรายการที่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 
แล้วก็เพียงรายการ Sally Channel เพียงนี้ครับ